ท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสมาชิกบริษัท ดี ไอ Boss Intertrade จำกัดทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับผมเองได้มีโอกาสนะครับเข้ามานะครับ พบบุคคลท่านหนึ่งนะครับที่ ท่านมีปัญหาสุขภาพนะครับ ก็คือโรคฮิตก็คือโรคเบาหวานนั่นนะครับ ก็คือพ่อสมนึกนะครับ ท่านเป็นคนอยู่บ้านนาขามนะครับอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้เราเอากาแฟมาส่งท่านนะครับ เดี๋ยวท่านจะได้เห็นนะครับว่ากาแฟทั้งหมดมีอยู่กี่ห่อหกห่อนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสัมภาษณ์ท่านนะครับ ว่าทำไมวันนี้ถึงตัดสินใจดื่มกาแฟบอสคอฟฟี่และทำไมวันนี้ต้องสั่งทั้งสี่ห้าห่อเพราะอะไรนะครับ จะมาขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับ ขออนุญาตนะครับเนี่ยครับแนะนำนะครับพ่อสมนึก
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีส สวัสดีครับนะครับ
พ่อแม่พี่น้อง
อ่าพ่อสมนึกเป็นคนไสก่อนครับคน
บ้านนาขามนี่นะครับ
บ้านนาขามเนาะอำเภอกุชินารายกาฬสินธุ์
แมน
ถามเนี่ยครับว่าขออนุญาตใช้เสียงในฟิล์มนะครับ ถามเนี่ยครับว่าเป็นอย่างจังตัดสินใจกาแฟบอสคอฟฟี่เห็นภรรยาว่ากินยี่ห้ออื่นน้ำตาลมันขึ้น
แม่นครับ
ครับ
<coughs> กินแล้วมันก็ บ่ดีคือกินอันนี้อันนี้ว่ามันดีปวดแข้งปวดขามันก็ดีขึ้นครับบ่ถือว่าเศร้าดอกดีขึ้นซื่อๆอืม
แม่นบ่ โอ้ครับ ได้ยินข่าวว่ามื้อก่อนหน้านี้น้ำตาลขึ้นบ่วัดค่าบ่ได้บ่ครับ
แม่นครับ วัดคาบ่ได้สองเที่ยวพุ่นล่ะไปโรงพยาบาล้
อืม โอ ครับผมและที่นี่มากินกาแฟบอสคอฟฟี่เนี่ยนะครับ ห่อหนึ่งแม่นบ่ครับ
ครับ
แล้วก็ไปวัดใหม่
ยอดไม่
ได้พระผลผลเท่าไหร่ก็ครับ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบครับ จากจากที่น้ำตาลวัดค่าไม่ได้นะครับพอดื่มกาแฟบอสคอฟฟี่ของเราหนึ่งห่อในหนึ่งห่อก็คือสามสิบถุงนั่นเอง สามสิบซองนั่นเอง
สามสิบสอง
ไปวัดเหลืออยู่น้ำตาลแค่ร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็วันนี้ ตั้งปณิธานว่านะครับ จะเป็นคลังกาแฟให้ได้นะครับก็สักวันหนึ่งพวกเราจะได้เจอเจ้าของฝั่งคลังคนนี้นะครับ อ่าก็สำหรับวันนี้ขอขอบคุณพ่อนึกมากๆนะครับที่ให้โอกาสสัมภาษณ์นะครับกับบริษัท ดี เอ Boss ของเราโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ